วันนี้เราจะมาทำดอกไม้กระดาษกันนะคะ ก่อนอื่นก็เปิดโปรแกรม Leonardo Design Studio ขึ้นมา แล้วก็ New ขึ้นมา โปรแกรมขึ้นมานะคะ จากนั้นก็ไปที่ตรง Design Library ค่ะ แล้วเราก็จะเห็นตัวที่เป็นอดอกไม้เป็นวงๆอย่างนี้นะคะ เป็นดอกไม้ ก็ insert เข้ามา นี่เราก็จะได้อันนี้มา เสร็จแล้วก็นำมาจัดวางให้อยู่ภายในกระดาษ เอ สี่ ก็น่าจะได้สักประมาณหกอันค่ะ จากนั้นเราก็ send design นะคะ เsend เสร็จก็ทำการตัด อันนี้จะเป็นการตัดอย่างเดียวนะคะ ก็ตัดออกมาก็จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็เอามาพับค่ะ ทำแบบนี้หลายๆแผ่นแล้วก็ปรับขนาดไปมีเล็กมีใหญ่บ้าง จากนั้นเราก็เอามาประกอบใส่ในกรอบรูป ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เราก็สามารถเอาสติกเกอร์อะไรมาตกแต่งข้างหน้าได้